แม่ตาคะแม่ตา พี่เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนอนลิ้นม่วงอยู่หน้าบ้านนะคะ
อ้าวเหรอลูก เฮ้ย พี่เมียเป็นอะไรหรือเปล่าลูก โอ้โห ลิ้นม่วงเยอะเลยอะต้องรีบพาน้องไปหาหมอแล้วลูกไป
ผมสบายดีครับแม่
เอ้า แล้วทำไมลิ้นลูกๆเปลี่ยนเป็นสีแดงกับสีม่วงกันหมดเลยล่ะเนี่ย นี่ลูกๆแกล้งแม่ตาเหรอ
พวกเรากินแบรเยลลี่น้ำผลไม้ลิ้นเปลี่ยนสีค่ะแม่ตา
พวกเรากินแบล
ฮะ มีด้วยเหรอเยลลี่ที่กินแล้วลิ้นเปลี่ยนสีได้อะ
มีสิคะแม่ตา เขามีทั้งรสองุ่น
และรสลิ้นจี
โอ้ยสีสันสดใสแบบนี้มันกินได้เหรอลูกมันอันตรายหรือเปล่า
่
แบร่ เขาได้รับ อย.ปลอดภัย ทานได้ทุกวัยครับแม่ตา ผมเช็คมาแล้ว
อร่อยหวานหอมผลไม้
กินแล้วหยุดไม่ได้
สนุกทุกโมเมนต์
อื้อหือเคี้ยวหนึบลิ้นเปลี่ยนสีจริงๆด้วย แล้วลูกๆไปซื้อจากที่ไหนมาเนี่ย
ที่ร้านเจ็ดสิบเอ็ดใกล้บ้านนี่เองครับ แค่ยี่สิบบาท
ต้องรีบไปลองก่อนของหมด
แล้วทุกคนล่ะคะลองกันหรือยัง
พี่เสือก็อยากลอง ของแรต้องรีบตุน
ไหนใครอยากลองกินบ้าง คอมเมนต์มาบอกแม่ตาหน่อยค่ะ